วันนี้มาผัดแตงใส่ไข่ใส่หมู โดยไม่ใช้น้ำมัน หั่นแตงเสร็จแล้วเราก็มาพักใส่จาน เสร็จแล้วเราก็หั่นตอนหมูกันนะ ไม่ต้องหนามากไม่ต้องบางมาก ชิ้นพอคำ ถ้ากินหมูเยอะก็ใส่หมูเยอะ เสร็จแล้วก็มาทุบกระเทียม 2 กีบ 3 กีบ 4 กีบ แล้วแต่เราชอบ ตั้งกระทะแล้วก็เทน้ำเปล่าลงไป แล้วก็ใส่กระเทียม คนกระเทียมให้หอมก่อนนะ มันหอมแล้ว ก็ใส่หมูลงไป เดี๋ยวหมูที่เราหั่นลงไป ที่เตรียมไว้ ก็ลงมาผัด ผัดจนหมูสุกเลยนะ มันจะได้ไม่คาว หมูสุกแล้วก็ใส่แตงกวาลงไป ผัดสักพักพอแตงกวาหมาดๆ ก็ปรุงเครื่องนะจ๊ะ ใส่ผงปรุงรสสักช้อนชา น้ำมันหอยช้อนโต๊ะหรือกะเอา แล้วก็ซอสฝาขาว ตามด้วยผงนัวสักหน่อยหนึ่ง ถ้าชอบน้ำตาลก็เดาะลงไปสักหน่อย ผัด ผัดให้เครื่องมันเข้าไปในแตงในหมู แล้วก็มาเตาะไข่กัน เตาะไข่ ใช้ไฟแรงหน่อยนึงนะ ไข่ได้สุกไวๆ ไข่เสร็จแล้วก็กบมาลงไป สักพักหนึ่งค่อยคนนะ เดี๋ยวมันจะคาว ดูว่าไข่พอได้แล้ว เราก็คนมัน คนมันไป คนให้ไข่มันสุกเลยนะ ได้ที่แล้ว ไข่สุกแล้ว สุกได้ที่แล้วมันตักใส่จานกัน จานแม่แอ๊ดกินอย่างนี้แหละ